โอเคเนาะกะสวัสดีทุกคนเลยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเนาะ อ่าจะมาอ่าสอนวิธีเนาะแจ้งคะแนนอ่าแจ้งคะแนนจาก อ่าคือเฮาสร้างสินค้าและเนาะเป็น BMC เนาะ BMC ก็คือ อ่าเก็บคะแนนไว้เนาะสามารถเอาไปอ่าช่วยทีมงานเนาะหรือว่าแจ้งคะแนนให้กับทีมงานของเฮาเนาะหรือว่าแจ้งคะแนนรักษายอดของตัวเองเนาะอ่าได้เนาะผ่านเว็บไซต์เนาะของเฮา เนาะอ่าการแจ้งคะแนนเนาะกับอ่าบ่มีหยังยากเนาะง่ายๆเนาะง่ายมากๆเลยเนาะอ่าเฮาก็ไปเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าเฮากดเข้าหม้องใดเนาะเฮาก็กดเข้าหม้องที่ อ่าที่เขาเขียนบอกว่าแจ้งยอด BMC เนาะจิ้มเข้าไปปุ๊บ อ่าเนาะจิ้มเข้ามาปุ๊บมันจะมาอยู่หน้านี้เนาะอ่าถ้ามีจุดสีเขียวแบบนี้เนาะที่อ่าสีลงเนาะมีลูกศรสีลงสีเขียวนั้นแสดงว่าเฮามีและ BMC เนาะเฮาก็จิ้มเข้าไปตรงจุดสีเขียวหน่อยๆนี่เนาะจุดนี้ อ่า จุดนี้จิ้มเข้าไปปั๊บเออเนาะแล้วก็จะมี เนาะมีอ่า ข้างขวามือนี่เนาะข้างขวานี่ปุ๊บนี่เนาะจะเป็นรหัสสินค้าของเฮาหรือว่าคะแนนเนาะแล้วก็เขาจะบอกราคาเนาะแล้วก็คะแนนแล้วก็จำนวนมีจักชิ้นจักอันเนาะมีคะแนนเท่าใดเนาะอ่า ทีนี้ถ้าเฮาอยากแจ้งใส่รหัสของไผเนาะ อ่าก็คือให้เฮานี่ใส่รหัสคนนั้นเข้าไปเนาะใส่รหัสคนนั้นเข้าไป อืม รหัสปุ๊บเฮาก็ใส่ตรงนี้อ่า ถ้าเป็นของข่อยเองเนาะก็คือข่อยก็ต้องใส่รหัสของข่อยเนาะหนึ่ง อ่านี่ปุ๊บอ่าหนึ่งสองเจ็ดห้าหนึ่งสี่เจ็ดเนาะอันนี้คืออ่ารหัสของข่อย อ่าทีนี้ เนาะถ้าเฮายังบ่แน่ใจก็ให้เฮากดตรวจสอบปุ๊บกดตรวจสอบอ๋อชื่อขึ้นมาเนาะอ่าชื่อจะขึ้นมาด้านล่างหลังจากที่เฮากดตรวจสอบแล้ว อ่ากดตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนาะแล้วเฮาก็มาจิ้มเอาเนาะ BMC หรือว่าคะแนนอยู่ฝั่งนี้ อ่าอยู่ฝั่งขวามือนี้เนาะอ่า ก็คือเฮากดเนาะถ้ามีหลายรายการมันก็จะเรียงกันลงมาเลยเนาะแต่อันนี้มีรายการเดียวแต่สองชิ้น อ่าสมมุติว่าเขาจะแจ้งชิ้นอ่าแจ้งลงไปแล้วเนาะแจ้งลงของข่อยข่อยก็จิ้มตรงอ่าสามเหลี่ยมนี่ปุ๊บอ่าหนึ่งชิ้นเนาะปุ๊บ อ่ามันก็จะบอกคะแนน เนาะคะแนนก็อ่าสองร้อยสามสิบห้าคะแนน เนาะ ทีนี้เราก็กดตรวจสอบเนาะกดตรวจสอบของเราปุ๊บเออตรวจสอบเราก็กดบันทึกเนาะกดบันทึก ปั๊บ เออเรียบร้อยคะแนนก็จะเข้ามาและในของเราเลยเนาะเออคะแนนก็จะมาอ่ารัก รักษายอดของเราเนาะเข้ามาในเว็บไซต์ของเราทีนี้ เนาะอันนี้คือการแจ้ง BMC เนาะหลังจากแจ้ง BMC แล้วเนาะก็จะมา อ่าสอนอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ อ่าโอน scm point เนาะหรือว่าโอนเงินจากเว็บไซต์ออกมาสั่งสินค้า เออเนาะโอนเงินจากเว็บไซต์ออกมาสั่งสินค้าได้เนาะอ่าทีนี้ การที่อ่ากลับมาหน้าแรกก่อนปุ๊บ อ่ากลับมาหน้าแรกเนาะอ่าอันนี้คือเริ่มจากเราเข้าเว็บไซต์ใหม่เลยนะอ่าก็คือ เราจะโอนเงินออกจากเว็บไซต์ของเรา เนาะโอนเงินออกจากเว็บไซต์ของเราแล้วก็มาไว้สั่งสินค้า อ่าเนาะข้อความเขาเนาะเราจะสั่งสินค้าให้เรากดเข้ามาตรงนี้ อ่าโอนเนาะอ่าโอนยังตัว E นี่เนาะเออเนาะนี่แหละอ่าเรากดเข้าไปตรงโอนภาษาอังกฤษนี่เนาะเราก็จิ้มเข้าไปปุ๊บ อ่า สมมุติว่าอ่ายอดเรามีอยู่อ่า หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เนาะเราก็ใส่จำนวนเงิน อ่า หนึ่งพัน เนาะ เก้าสิบเจ็ด อ่า หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด อ่าอันนี้คือค่อยโอนออกแล้วแต่อันนี้คืออ่าจะมาสอนเนาะสอนก็เลยโอนออกให้เบิดเลยโอนออกให้เบิ่งนำเนาะ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เอ่อบาท เนาะเราก็กดตรวจสอบปุ๊บ อ่าหลังจาก ที่กดตรวจสอบแล้วเนาะเราก็กดบันทึกคือเก่าเนาะกดบันทึกคือเก่าอ่าเงินมันจะขึ้นมาตรงนี้ ตรงที่สามร้อยหนึ่งบาทนะเนาะมันจะขึ้นทันทีเลยหลังจากที่เรา หลังจากที่เรากดบันทึกเนาะเราก็กดบันทึกไปเลย ปั๊บ ปึ๊บเห็นบ่มันก็จะขึ้นมาปุ๊บนี่ทันทีเลย อ่าเป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่าอันนี้คือการที่เราเอ่อ โอนออกมาไว้เนาะสั่งสินค้าได้โอนออกมาซื้อสินค้าได้หรือว่าสั่งให้กับอ่าเพื่อนเฮาทีมงานเฮาเนาะเฮาก็ให้เขาโอนเนาะอ่ามาให้เฮาเนาะถือว่าง่ายๆทุกคนเนาะสามารถเฮ็ดได้เนาะสามารถเบิ่งคลิปนี้แล้วไปเฮ็ดตามได้ เนาะถ้าเกิดว่าอยากให้อ่าสอนหยังอีกเนาะเฮาก็สามารถบอกได้เนาะแล้วก็อย่าลืมเนาะกดติดตามไว้นำเนาะเพื่อเฮาจะบ่พลาดเนาะแล้วก็ในคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปถัดไปเนาะที่จะอ่าสอนถึงวิธีการ เนาะวิธีการต่างๆเกี่ยวกับอ่าเว็บไซต์ของเฮาเนาะหรือว่าเกี่ยวกับอ่า ซัคเซสมอร์ ของเฮาเนาะถ้าเฮาอยากรู้เรื่องใดสามารถคอมเมนต์ไว้เนาะอ่าแล้วก็อยากให้เฮ็ดแบบใดเนาะหรือว่าโทรถามส่วนตัวก็ได้เนาะอ่า ผ่าน Facebook เนาะชื่อกันเคนมณีวงศ์เนาะสามารถโทรมานำอ่าถามได้เนาะสามารถอ่าแอดเฟซแอดไลน์เนาะทักมาลิ้นนำได้เนาะอ่ายินดีให้เนาะข้อมูลหรือว่าช่วยเหลือตลอดเนาะทุกๆคนเลยเนาะโอเคทุกคนเนาะก็มีประมาณนี้ เนาะสำหรับผู้ใดที่อยากสั่งสินค้าเองหรือว่าอยากเฮ็ดเองเนาะด้วยตัวเองเนาะอ่าแล้วก็สามารถเอาไปส่งต่อกับทีมงานหรือว่า downline ของเฮาที่เขาตามมาเนาะอ่าถือว่ามีประมาณนี้เนาะโอเคมื้อนี้ก็ถือว่าเบิดเวลาเนาะกล่าวคำว่าสบายดีจ้าเนาะสวัสดีทุกคน